สวัสดีครับ วันนี้จะนำมาให้รู้จักกับศีล 5 นะครับ เพราะว่าช่วงนี้มาอยู่ ป.2 ได้เรียนวิชาสังคมศึกษา เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ศีล 5 ก็จะมาเล่าศีล 5 ให้ทุกคนฟังนะครับ ว่ามีเรื่องเป็นยังไงบ้าง ไปฟังกันก่อนเลยครับ ว่ามีข้อใดบ้าง ปาณาติปาตา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาทิยามิ อทินนาทานา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาทิยามิ นะครับ แล้วก็ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาทิยามิ มุสาวาทา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาทิยามิ กาเมสุ ไม่ใช่ละ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาทิยามิ ข้อ 1 ปานา ห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ข้อ 2 อทินนา ห้ามลักทรัพย์หรือขโมยของคนอื่น สำหรับข้อ 3 กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาทิยามิ นะครับ ก็คือห้ามผิดคู่คนอื่น ห้ามแย่งแฟนคนอื่นนะครับ แล้วก็มุสา ห้ามพูดปดมดเท็จ หรือห้ามพูดโกหกนะครับ ใช่ ห้ามพูดโกหก ห้ามพูดปดนะครับ ถ้าไม่งั้นมันจะผิดศีลข้อ 4 นะครับ ต่อไปข้อนี้หนักสุด ข้อ 5 เดี๋ยวนะ ข้อ 5 สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาทิยามิ ก็คือ ห้ามดื่มสุรา เหล้า อะไรพวกนี้นี่แหละครับ เพราะว่าถ้าดื่มสุราเหล้าอะไรพวกนี้ก็จะผิดทั้ง 5 ข้อเลย ก็คือ 1 ดื่มสุรา แล้วก็ไปฆ่าคนบ้างค่ะ อะไรบ้าง แล้วก็แย่งแฟนคนอื่นบ้าง แย่งลูกคนอื่นบ้าง อะไรแบบนี้ครับ แล้วก็ไปขโมยของคนอื่นบ้าง แล้วก็ไปพูดโกหกใส่คนอื่นบ้างนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ สำหรับศีล 5 ในวันนี้นะครับ